นี่ผลิตมาอย่างดีป่ะ ไม่ได้ ไม่สีไม่ผิวใส
ณัชชาสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วมั้ง พ่อไป
แม่ล่ะ
พ่อณัชชาเจอน้ำเชื่อมเอ้ยณัชชาเจอน้ำเชื่อมไปหาแม่หน่อย
อืม ไป
ไป ณัชชาเจอเอง
ใช่เห็นไป
พ่อณัชชาเจอน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเขาวางผิด
อืม ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ใช่แบบนี้ไหม ล้างหน้า
น้ำเชื่อมเนี่ย
เอา เขา มันเป็นไอ้ มันเป็นน้ำแบบนั้นนะเนี่ย น้ำผึ้งเดือนห้านะเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไง
เนี่ย
ไม่ใช่
ฮะลองใช้ตัวนี้นะ
มันคืออะไร ผิวดำ
ไม่ นี่นะหรือว่าเอาตัวนี้
ผิวใสไม่ด่างดำ
นิโท นิโทจีน่า นิโทจีน่า
มันแพงเหรอ
ฮะ
แพงไหม
อันนี้มันเท่านี้ อันนี้มันน่าจะเท่านี้มั้ง
อันนี้แบบประหยัดนะ มีตาข่ายด้วยนะ เอาแบบนี้ไปใช้ดูดิ
อันนี้ อันนี้เดี๋ยว
เผื่อมันไปขัดผิวได้ อืม
อันเนี้ย
ไม่เอา มันแพง ไม่ใช่ดาราซะหน่อยจะไป
นี่เดี๋ยวอันนี้มันร้อยนี่เลย
เอามาแบ่งกันคนละอัน
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาอันนี้เดี๋ยวเอาบ่เอาลองเบิ่ง
อันนี้เอาด้วย
นะคนเก่าอีก
อืม
พ่อณัชชาอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้
ไม่ใช่รถเข็นล่ะ จะเอาอะไร
เลยยาสีฟันแล้วก็
อยากได้ลิมันแต่ราคาแรง
ราคาแรงมาก ไหนราคาแรง รีบอะไรหรอ
หน้าหนาวลิมัน นี่ก็หน้าหนาวเอออันนี้นะ
เดี๋ยวหน้าหนาวก็ยิ่งแพงนะเนี่ย ใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ
หยุดเอารถเข็นไปนี่ด้วย หลบรถเข็น
เอาไว้หน่อย
อืมไปออกไปทางนี้ อันนี้หล่น
สับสน
ณัชชาไปอยู่ตรงนู้นแล้วพ่อถ่ายณัชชาอยู่นี่ไงคุณลุงคนนั้นนะ
อยากไปซื้อขนม
อยากไปโลตัส
ไปซื้อขนม
ไปมาทางนี้ลูก
อยากไปซื้อขนม
อ๋อไปไปก่อนไปไปทางนู้นไปเข้าทางนู้นไปณัชชา
เขาบอกว่าถ้าเดินหาพี่อย่างที่ก้มหัว
โหแป้งเย็นเอาแบบไหน
ใช้แป้งเย็นด้วยเหรอ
หนูชอบอันนี้มันน่ารัก
ณัชชามาซื้ออะไรวันนี้นะเอาไปเลือกกับแม่ไปเลยไปไปเลือกกับแม่ ให้เลือกให้ณัชชาซุ่มซ่ามนะ
พ่อก็ดูขาพ่อดิเกี่ยวกันเหมือนงู
เอาพอหรือยังเสร็จหรือยัง
คิดในใจนี่ล้มจริงเหรอ
ล้มจริงล้มจริงๆเลยดีไม่เจ็บ